พาน้องมาร์แชลนะคะ ไปโกนผมไฟนี่ผมเริ่มยาวแล้วได้2 เดือนแล้วนะคะ
ง่ายๆตัวเร็วๆ
ทุกครั้ง
น้องโมเดล channel
ดีค่ะ
สา มหนึ่งวันนี้น้องเตยจะหาน้องมีโกนขนไฟ
วันนี้จะพาน้องมาร์แชลนะคะ ไปโกนผมไฟนี่ผมเริ่มยาวแล้วได้2 เดือนแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ไปวัดค่ะเดี๋ยวสายไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะรอหลวงปู่อยู่ทำสายสิญจน์ อ้วนนอนหลับในรถเนี่ย นอนสบายเลย พี่เดียวดูพี่เดียวเนี่ย
2 เดือน
นี่เราก็เริ่มทำผมแล้วนะคะ มา
อืม ง่ายๆ อืม อืม
โอ้โห
เออ เออ ง่ายๆตัวเร็วๆ
ทุกครั้ง
เออ
ค่ะ
ไป
ผูกให้สายสิญจน์ผูก เดี๋ยวผูกให้น้องด้วยนะ อันนี้ผูกให้น้อง อืม หน้าน้องมอมแมมเลยน้องสองเดือน
เดี๋ยวแล้วไปยังไง
นะน้องให้หลวง โกนผมให้ เอ้ยติดผมให้ค่ะ มาบ้านตาจ๋ายายจ๋าแล้วให้จ๋าโกนผมไฟให้ นี่เดี๋ยวรอแม่เอ๊ะ
โอ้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 ดึงดึง พอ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  เออเจ้าคนได้คนนะลูกเนาะ
ตัดเผื่อแม่ใหญ่ด้วยนะ
เป็นเด็กดีอันนี้แทนอู้
แทนไม่ใหญ่แทนไม่ใหญ่
แทนไม่ใหญ่
โอเค
โอ้โห
เอาใหม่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 
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถูกปะเนี่ย เออ ไม่ใช่ไงลูก
ผมน้องเป็นแบบว่า
เนี่ยมีแล้วเอามาแล้วเนี่ยได้เลย
พี่บอกกูไปไหน แม่ มันก็จะหายกับพี่บอกกู
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตาไปไหนอ่ะ
ไข่ฟองสบู่ให้แล้วเนี่ย นี่หากล้องมา
ตอนบวชพระโกนให้พระแก่ๆทั้งนั้นแหละ เป็นแมนจูแล้วมึงทีเนี้ย มันไม่เหมือนอย่างใบเดียวใบ
นี่เดี๋ยวตอนนี้ก็เสร็จแล้วโกนผมไฟดูร้อง <laughs> อย่าอาบน้ำลูกอย่าอาบน้ำ นี่แม่จ๋านี่นะกำลัง เขียนคิ้วด้วยดอกอัญชันให้น้องนะเราแบบ โค้งเลยดีไหมเนี่ย ดูเนี่ยไม่อยู่เฉยเลยเนี่ยดูเนี่ย อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆก่อน นี่ ดูน้องอยู่ไม่เฉยเนี่ยน้องเนี่ย เดี๋ยวเขาย้ำอีกทีนึง ก็นี่ นี่ป้า นี่อันนี้น้ำชันยังไม่จ๋าจะยีหัวน้องนะ
ลูกไปหาให้ลูกร้อน
ไม่จ๋าไม่ค่อยรู้ตามผมนะ แต่ผมมันจะไม่ค่อยติดนะป้าเนาะหรือไงมันหรือมันต้องอย่างนี้
ไม่ค่อยติดหรอก เดี๋ยวต้องให้ทำร้อน
อย่างนั้นเราก็แบบจางๆบางๆก็พอนะ
แล้วก็ต้องเช็ดออกอยู่ดี
อะไรนะ
ก็ต้องเช็ดออกอยู่ดี
ปั่นในนี้ปั่นในนี้
แป๊บนึงครับลูก
ใช่นะน้อง
อีกนิดนึง นิดนึงนี่กิ้งไปกิ้งมาก็นี่แล้วนะ หัวเหม่งเหม่งเนี่ยหัวเหม่งเหม่ง เอ๊ะแต่ทำไมตรงคิ้วมันติดดีอะป๊ามันเพราะอะไรนะ ข้างหลังข้างหลังหมดนะ
หนังหัวไงมันจะไม่มันไง
อ๋อ
มันผิว
นี่ <laughs> เดี๋ยวแม่เขียนคิ้วให้หน่อย แม่เขียนคิ้วให้หน่อย เออ บ่นแม่เดี๋ยวคิ้วโตไปคิ้วไม่สวยนะ ผมบ่นว่าแม่ไม่ได้นะ ตอนนี้เด็กก็โกนผมไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะดูหน้าในคิด
อยู่ไม่เฉยเลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม น้องมาแชลนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกเอาจับมือบ๊ายบาย นี่ค่ะป๊าป๊าก็เอาผมที่โกนนะคะแล้วก็เล็บที่ตัดนะคะมาลอย ปล่อยลงแม่น้ำนะคะสิ่งไม่ดีลอยออกไปนะคะ